สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมารื้อกระถางของ ต้นโป๊ยเซียนนะคะ ต้นโป๊ยเซียนต้นยาวๆแล้วเนี่ยจะต้องตัด ตัดทอนออกและเพื่อชำใหม่ อันนี้ก็เป็นต้นที่ชำใหม่นะคะ มาแต่บ้านยาย อันนี้อีกหนึ่งต้นนะคะ ส่วนอันนี้ของดั้งของเดิมของบ้านไร่วังพยอมอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นดอกสีชมพูอ่อน เขาจะมีชื่อเรียกกันแตกต่างกันไปนะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมจำไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่านาน โอ้โห เห็นอะไรเวลเวล ใจหายวาบ นี่ แม้แต่ต้นโป๊ยเซียนก็ไม่วายนะคะ หอยทากนะคะ ก็พอดีเลย ดินเขายุบจะหมดกระถางนะคะ ก็เดี๋ยวจะเสริมดินขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งถ้าเขาเรียกว่าสมบูรณ์ดีเต็มที่ก็เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะย้าย เอาลงไปปลูก ที่หน้าบ้านนะคะ จะทำสวนหย่อม ก็จะเอาต้นไม้ประเภทนี้ไปลงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา เอาลงกระถาง เพิ่ม แร่ธาตุอาหารกันนะคะ หนามกระจังเลย อึ๊บ นี่ ดูสิดูสิ ดินแข็งโป๊กเลยนะคะ เพราะโป๊ยเซียนนี่เขาไม่ชอบน้ำเยอะนะคะ ชอบน้ำลด อาทิตย์หนึ่งสักสามครั้งประมาณนั้นนะคะ ไม่ต้องลดมากลดมากไปเดี๋ยวรากเน่า ของบาลังพยอมที่บ้านที่อ่างทองนั้น ต้นสูงเลยเอวนะคะ ดอกดกมาก นี่ รากเขาไม่ ได้กินอาหาร รากเป็นแบบนี้เลยนะคะ โอ้ยนี่มัน รากมีเท่านี้เอง คือเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ไม่ค่อยจะได้กินอาหาร ที่ดีน้ำ ก็ไม่ได้ดูแลมากนะคะ น้ำก็ไม่ค่อยได้ลด อันนี้ก็จะมาใส่ใบไม้หมัก ก็คงจะดีขึ้นมาบ้าง แต่ที่บ้านที่ที่อ่างทองก็ ไม่ได้รดน้ำบ่อย เพราะไม่มีคนค่อยรดน้ำด้วย ทุกคนก็ทำงานกันหมด หลานสาวคนเล็กก็ ไปเป็นครูรอการบรรจุก็ไปเป็นครูอัตราจ้าง ช่วงปิดเทอมก็ ไปช่วย บ้านพักเด็กนะคะ บ้านพักเด็ก ที่เด็กประสบปัญหาต่างๆ ทำงานจิตอาสาไม่ได้เงินเดือนนะคะ นี่ เราก็เพิ่มดินลงไป เดี๋ยวต้นนี้ ต้นนี้ดูสมบูรณ์หน่อยใบเขียวดีจังเลยแต่ดอกยังไม่ออก รากเขาทะลุแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน รากตรึมเลยเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนใส่กระถางแปดนิ้วกันนะคะ นี่ค่ะ บำรุงสักหน่อยนึงเดี๋ยวเขาก็จะดีขึ้นมานะคะ กามาร้องจังเลยสองวันแล้ว ไม่รู้ว่ามาบอกอะไร ส่วนกระถางนี้ก็ดอกเป็นสีชมพู สีชมพูโอรสโอรส เขามีชื่อของเขานะคะ แต่บารังพยอมจำไม่ได้ โอ้โห ดิน ดินโคตรแน่นโคตรแข็งปึ๊กปึ๊กเลยอ่ะ เนี่ย โห จะไปบีออกเดี๋ยวรากหักอีก เอางี้ เอาเขาลงไปเลย แล้วก็ เดี๋ยวดินเพิ่ม แล้วก็รดน้ำให้เขาชุ่มชุ่ม เขาเจริญเติบโตดี ค่อย แยกไปลงดิน เพราะที่ของที่บ้านแรก ที่อ่างทองนั้น ลงดินหมด ตอนนี้ก็ชำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่คือต้นโป๊ยเซียนนะคะ โป๊ยเซียนดอกใหญ่ วันนี้ก็ ชำทั้งต้นเก่าแล้วก็ต้นใหม่ที่มาเปลี่ยนดินนะคะ ก็ได้ทั้งหมดเลยหกกระถางนะคะรดน้ำนิดนึง นี่เพื่อดินเก่าเขาจะได้ชุ่มชื้นนะคะ บางทีบ้านพยอมชำต้นไม้ไม่ได้รดน้ำนะคะ บางครั้งก็จะลดถ้าดินเขาแห้งจริงๆก็จะลดนะคะ นี่ ก็ทั้งหมดก็จะได้ หกกระถางนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ